ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2565 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนอนุบาลวัดเพลง ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลวัดเพลง อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขต 1 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2464 บนเนื้อที่จำนวน 6 ไร่ โดยมีระยะทางจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขต 1 ถึงโรงเรียนอนุบาลวัดเพลง เป็นระยะทาง 15 กิโลเมตร มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 287 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวนิภารัตน์จันทร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลวัดเพลง จัดการศึกษาโดยเน้นการมีส่วนร่วม นักเรียนใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี มีทักษะชีวิต สืบสานวิถีท้องถิ่น รักสิ่งแวดล้อม และดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนอนุบาลวัดเพลง ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้อย่างครอบคลุมทุกด้าน ดังปรัชญาโรงเรียนที่ว่า การเรียนดี กิจกรรมเด่น เป็นประชาธิปไตย พลานามัยสมบูรณ์ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา เรียนรู้คู่ธรรมชาติ ประสานเทคโนโลยีได้ตามวัย สีประจำโรงเรียนได้แก่ สีเขียว และสีเหลือง การดำเนินงาน IQA Award ประจำปีการศึกษา 2565 องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ บุคลากรทุกฝ่ายของโรงเรียนอนุบาลวัดเพลง ร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศ เป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด ปรัชญาการจัดการศึกษา และวัตถุประสงค์การจัดตั้งสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลวัดเพลงได้ระบุองค์ประกอบ ตัวชี้วัด ประเด็นการพิจารณา และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ไว้ในมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน โรงเรียนอนุบาลวัดเพลงมีการกำหนดเป้าประสงค์ ด้านคุณภาพการจัดการศึกษาในระยะ 3-5 ปี ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม และความโดดเด่นเฉพาะของสถานศึกษา มีการกำหนดและทบทวน ปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพรายปี ที่ท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่ายของสถานศึกษา รวมไปถึงผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย นอกจากนี้ โรงเรียนอนุบาลวัดเพลง มีการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน ผลการประเมินคุณภาพภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาเป็นข้อมูลฐานในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จของการดำเนินงาน และเป้าประสงค์ของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลวัดเพลง เป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพ และสื่อสารสร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง โรงเรียนอนุบาลวัดเพลง ออกแบบระบบการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา สู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ให้ครอบคลุมภาระงาน บทบาทหน้าที่ และสอดคล้องกับสภาพการเปลี่ยนแปลง จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา เพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และบรรลุตามเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อบรรลุเป้าหมายรายปี โดยจัดสรรทรัพยากรเพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ตามแผนพัฒนางานในรอบปีที่ชัดเจนและปฏิบัติได้ ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลวัดเพลง ได้กระตุ้น เร่งรัด สนับสนุนผู้รับผิดชอบดำเนินงาน ตามแผนและปฏิทินการปฏิบัติงานประจำปี นิเทศ กำกับ ติดตาม และตรวจสอบการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ ทั้งยังจัดให้มีการประเมินและรายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงานเป็นระยะระยะ มีการทบทวนการดำเนินงาน และใช้กระบวนการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในการปรับปรุงพัฒนางาน และบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มีการประเมิน ถอดบทเรียน สังเคราะห์ความรู้ และนำเสนอระบบ หรือรูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนอนุบาลวัดเพลง มีระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายใน ที่สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา และเป็นไปตามกฎกระทรวงที่กำหนดไว้ มีคณะกรรมการการประเมินที่ประกอบด้วยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องของทุกฝ่าย และผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก ใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมน่าเชื่อถือ ติดตามตรวจสอบและประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา มีระบบข้อมูลสารสนเทศ และผลการประเมินตนเองที่ตรงตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด ตรงตามสภาพจริง และเชื่อถือได้ จัดส่งรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และสื่อสารให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนอนุบาลวัดเพลงได้นำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง และเผยแพร่วิธีการปฏิบัติที่ดี หรือนวัตกรรมต่อสถานศึกษาอื่น หรือวงวิชาการ องค์ประกอบที่ 4 การนำเสนอการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ โรงเรียนอนุบาลวัดเพลง มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิผล ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรมและมีพัฒนาการสูง ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา มีความสามารถในการคิดจำแนกแยกแยะ และแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร การทำงานอย่างสร้างสรรค์ และมีคุณธรรม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย มีสุขภาวะทางร่างกาย จิตใจ สังคม สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข โรงเรียนอนุบาลวัดเพลง มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา และทุกกลุ่มเป้าหมาย พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และจัดให้มีชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนางานและการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดสภาพแวดล้อมทั้งกายภาพ ภายในและภายนอกห้องเรียน และสภาพแวดล้อมทางสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และมีความปลอดภัย จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสภาพของสถานศึกษา โรงเรียนจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูผู้สอนมีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ให้เด็กรักครู ครูรักเด็ก และเด็กรักเด็ก มีการตรวจสอบและประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ครูและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ รวมทั้งให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลวัดเพลง มีภาวะผู้นำทางวิชาการ สร้างทีมคุณภาพ สามารถบริหารจัดการ กระตุ้นหนุนเสริม ให้บุคลากรที่เกี่ยวข้อง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ร่วมกันขับเคลื่อน ระบบการประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน สร้างความเชื่อมั่น และเป็นที่ยอมรับ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในการบริหารจัดการคุณภาพที่เกิดขึ้น ทั้งในระดับรายบุคคล ระดับห้องเรียน ระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับสถานศึกษา ที่สะท้อนถึงความตระหนักในคุณค่าการเกิดวัฒนธรรมคุณภาพ ในตัวบุคคลและองค์กรในภาพรวม มีโครงสร้างการบริหารจัดการ กำหนดบทบาทหน้าที่ของผู้รับผิดชอบงาน มีคู่มือและแนวทางการปฏิบัติงานตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน ที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มีการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย ถูกต้องเชื่อถือได้ มีการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของระบบเป็นอย่างดี ครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษาที่พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนอนุบาลวัดเพลง มุ่งพัฒนาคุณภาพในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ตลอดจนคณะครูและนักเรียน ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานและเป้าหมายที่กำหนด โดยใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการพัฒนางานเพื่อบ่มเพาะนักเรียนให้เป็นคนดี มีทักษะในการใช้ชีวิตด้านต่างๆ ส่งต่อผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น อันจะเป็นรากฐานในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป